เวลาที่มีคนพูดไม่ดีกับคุณทำให้คุณรู้สึกแย่ลง รู้สึกต่ำต้อยกว่า รู้สึกถูกเหยียดหยามมากๆ คุณรู้ไหมคะว่า คนที่พูดที่แสดงพฤติกรรมนั้น ตัดสินให้ร้ายคนอื่น ก็ทุกข์ใจไม่น้อย พอถ้าเขาเองมีความสุข รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเอง การแสดงออกของเขาจะไม่ตัดสิน ไม่ว่าร้ายใคร แต่เมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกไม่ดี ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้สึกถึงตัวเองเป็นแบบไหน ก็จะส่งคำพูดลักษณะนั้นออกไป แสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไป เราไม่ได้มีหน้าที่มาตัดสินว่าเขาถูกหรือเขาผิด ทำไมเขาแสดงนิสัยแบบนี้ออกมา ทำไมเขาเป็นคนไม่ดีเลย เพราะไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่รู้สึกหงุดหงิดและเครียดหรอกค่ะ วิธีการที่ง่ายมากๆที่จะทำให้คุณรู้สึกดี และเขารู้สึกดีขึ้น คือการที่คุณแผ่ความรู้สึกรักออกไป แผ่ความรู้สึกดีๆออกไปให้คนคนนั้น จะทำให้ตัวคุณเองก็มีความสุข และตัวคนรอบข้างคุณเองก็ได้รับพลังงานดีๆนี้ด้วย อารมณ์ของคนคนนั้นก็จะสงบลง เมื่อคุณตอบโต้เป็นความรัก ความรู้สึกดี ไม่ว่าใครจะเป็นยังไง ไม่ใช่หน้าที่เราที่จะไปตัดสิน ดูถูก หรือไปรู้สึกกับทุกคำพูด ถ้านั่นไม่ใช่คุณ คุณก็ไม่ต้องไปรู้สึกกับคำพูดนั้น กลับมาโฟกัสที่ลูกของคุณ ที่ความรู้สึกดีๆ แผ่ความรู้สึกดีๆกระจายออกไป แล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณจะเจอว่ามีเรื่องราวดีๆและสิ่งดีๆซ่อนอยู่ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของคุณ